And all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
กูอ่านไม่ทัน คุณพีทีครับ
คุณจาคริตครับ
<laughs> กูใจคิดอีกแล้วสวัสดีครับคุณพีที มาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ใครเนี่ย
บุชเวน
ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
บุชเวนอีกแล้วบุชเวน
<laughs> บูธเบส นี่คือคุณคือใครครับ Who are you
เออจะไป
แบทแมน
เออ จะไปชั้นไหนอะ
อะทุย
ก็ไม่รู้นะครับ
สวัสดีจ้ะ
ก็ไม่รู้สินะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีจ้ะ
แนะนำตัวหน่อยครับคนนี้
สวัสดีจ้ะ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
คุณคือใครครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
เออ แนะนำตัว
มอบมอบให้หมดมอบ
เฮ้ยเฮ้ยบอบอเฮ้ยงงกับกู
มอบ
อาจจะ เย็ด
No stealth no stealth
ยังต้องเตลอีกเหรอ
ยังจะต้องเตลอีกเหรอเนี่ยภาคเนี้ย ไม่จำเป็นเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย โนเตลอะไรไม่รู้แต่ที่รู้กูไม่มีสว่าน
ไทซัน
เออ <laughs> ใครสั่น
ไทสัน
ครับ พูดนะ
อย่างนี้ต้องเปิดเพลงในตำนานดิ้งนิ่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 งทุย
ตัวอะไรร้องก็ไม่รู้ไปฟัง้
โอ
โอ้
โหรีบนี่กลางรายการเลยเหรอ
โห
นี่มาเล่นกลางรายการผมอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่มันเพลงของมันอ่ะ เออไปฟังไหม
โอเคข้างในมีไอ้สองหน่อรออยู่ ไข่สั่นไม่พอหน้าสั่นด้วยนะ
นี่แต่งตัวอย่างนี้ต้องโดนมัดคนแรกครับ
ไหน
ใช่อ่ะเอ๊ะเดี๋ยว คุณพีทำไมไม่ใส่ก่อไอรอนมา
อืม
โอ้โหโอ้โห
กูเพิ่งสังเกต ซ้าย เฮ้ยลืมไปเขาห้ามยิงประชาชนนี่หว่า
โอ้โอ้
เฮ้ยหมออยู่เงียบๆคนเดียว
เฮ้ย โอ้เฮียอะไรมันผุดมาจากเพดานมาเนี่ย
เฮ้ยอะไรใครพูดไปจากเพดาน ไหนไหนไหน
มึง ตอบกูมา เลือดอยู่ไหน
โอ้พอแล้ว
<laughs>
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เขาไม่เปิดโอกาสให้ผมเล่นเลยอะรายการผมเนี่ย
ปั๊ม <laughs> โทษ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 
อ้าวสะดุดเหรอ
เขาดุมากเลยอะ
มาแก้อันตรายเคยดูอ่ะ
ส่งน้องเฟยมา
โอ้โห อันนี้จริงคือไปหาผู้หญิงคนใหม่ก็ได้นะจริง
อะไร ผู้หญิง อ๋อ เฮ้ยตะกี้เจอเหมือนเสื้อในใช่ไหมมันใช่เสื้อในปะ อามกูเจอเสื้อในข้างเดียวเว้ย
จริง
มาดู
หัวนมบอด
โอ้โหดับ
<laughs>
เฮ้ยมาแล้ว
บ้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่ามาแตะของแพง อย่ามาทะลึ่งกับกูนะ ตาย
เฮ้ยโมโทเซอร์
อะไรวะ
โมโทเซอร์
ปิกาจูเหรอ
ไม่ไม่ไม่ มันอะไรเงี้ย
เรียบร้อย ไม่อยากใช้ปืนนี้เลย
โอ้โห
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ
โมโทเซอร์อะสองตัวสองตัว
ตอนนี้ AI กำลังไปช่วยคุณ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเยอะหนีไม่ไหว
เฮ้ยโอ้โหคิวซิวิเลียน
โอ้ เกาะมาทำไมเกาะมาทำไมเกาะมีประโยชน์อะไรเกาะ
มามึงลงมาดิ ลงมา
เฮ้ยกลัวกูล้มแน่เลยว่ะเฮ้ย
โอ้โห
ขึ้นดูเลือดแม่งอย่างเยอะ
ไม่เป็นไรอะภาคหนึ่งมันดาวเท่าไหร่ก็ได้นะมันไม่เหมือนภาคสอง
ทางลัดทางลัด
มัน
ย้อนรอยก่อนจะเล่น Payday 2นะครับ
อืม พีดีสองอย่าเล่นเลยเล่นเล่นยากกว่าภาคนี้จริง
ก็คือ
เอ้ยแต่เราต้องให้เขามาเล่นว่ะ
นั่นนะสิ
ประมาณอีกเดือนครึ่งอะครับ
เออเออ
อมอน
ให้ช่วงงานเกมหมดไปก่อน
เราจะมาหาทางช่วยเขากันดีไหมครับยังไง
ไม่เอาผมต้องจ่ายค่าบัตรค่าอะไรด้วยไงเพราะว่าไปกี่วันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหญ่กับรีคอนใช่ไหมอาร์ม
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราต้อง
สนานเลยใช่ไหมเนี่ย
โฆษณาแต่เรายังไม่บอกมันคืออะไรไง
ไข่ซัน
ไพซอนใช่เหรอกูว่าห้องนี้นะ บันไลละ
เดามันได้เรื่อยๆสามห้องอ่ะ ไม่ซ้ำกันหรอก
มันได้เรื่อยๆแต่เราไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นเนี่ย Hello PT
เฮ้ย
ใช้ medic ก่อนไหม
Spinder Spinder
ล่วงล่วง
โอ้ย
มันมีแบบมันแกล้งตายแต่มันไม่ตายอ่ะ
อืม
หลัง
ฮะ อุ้ยโอ้โหกูเพิ่งสังเกตโอ้
ปิกาจู
โอ้โหโอ้ยโอ้โหอืม
โห กูมุดเข้าห้องนี้ก่อนละ
โอ้โห
มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่
ปิกาจูโอ้โห
เฮ้ยปิกาจูอ้าวไม่ใช่นี่หว่าโมโตเซอร์
เฮ้ยโบโทเซอร์
โอ้โห กูเห็นอะไรไม่รู้เป็นปั๊มๆกูออกมาก่อนเลย
โบโทเซอร์
หมอหลบไป
อยากเป็นหมออะ
อยากเป็นหมอฆ่าหมอก่อนเลย
เป็นหมอ เรียนเยอะๆสิ
อยากเป็นหมอหยอง
โอ้ถ้านั้นนี่ต้อง
โอ้
หมอหยองนะครับผมถ้างงว่าหมอหยองคือใครก็ เอาเถอะก็คนนั้นแหละ
อุ
อู้
ย
ตัวเบลเลอร์
โบโทเซอร์
ตัวเบลเลอร์ ตัวเบลเลอร์เลย อุ้ยแตกแตก
อ๋อนะ เร็วจังเลย
เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนปิกาจู
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะวีด
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยมันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้ มันอยู่ห้องนี้ มันอยู่ห้องนี้ ตะกี้ตัวอะไรโดดมาอ๋อตำรวจตำรวจตำรวจโดดมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังกูอะไรวะเนี่ย อะไรอัดกำแพงแม่งเลยตายตายเถอะมึง โอ้มาเป็นดง
ยังไม่ไหวละไม่ไหวแล้ว โอ้
เอาอีกแล้ว
ผมเคลียร์เองผมเคลียร์เอง ผมโอ้ยพลาดกูไปละ
โบโทเซอร์เหรอ
โอ้ทิ้งกูให้อยู่กับมันคนเดียว
โอ้ตรงนี้ก็มี
โบโทเซอร์เหรอ
กูตาหนีเสือป่าจระเข้จริง
เฮ้ยฝน ตก นี่บอกว่าสุนหมด
ไปเอาศูนย์แล้ว
ผมอยู่ตรงข้ามมันเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวผมไปช่วย
ซ่อมเดียวแป๊บ
ยิงให้หน่อยดีเกาะโอ้โหไม่ยิงเกาะช่วยเลย
โล3310นั่นเหรอ คุณ05ถอยออกมาก่อน
ไม่ไหวแล้วโอ้ย
ไม่
ใครมาช่วยกูไหมเนี่ยอุ
คุณยังตายไม่ได้คุณยังติดค่าหวยผมอยู่
้ยดีดีวีเกมซึ้งเลยหัวผุดออกมาจาก กำแพง
เดี๋ยวโหแย่เลยเนาะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครสลายม็อบ
แกน้ำตาครับ
โอ้โห
ร้องไห้
โอ้
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณพีทีครับแล้วตะกี้คุณเสียงคุณพีทีเป็นอะไรฮะ
นะ อะไรครับ
เมื่อกี้ ตาตะกี้เสียงคุณพีทีดูไม่ค่อยชัดเนี่ย
อืม ก็มันเป็นรอยอ่ะ
โอ้เห็นเป็นรอยอะ
มันไม่รอเลย
ก็มันเป็นรอย
จะชอบคุณเสียงซีโร่ฮาทำเสียงรอนะจริง
ฮะ อะไรนะครับ
รอยอะชอบเสียงคุณตอนทำเสียงรอ
ก็เห็นเป็นรอยอะ แต่ถ้าเป็น X ดอทแบบนี้กูเห็นเป็นรอยอะ
<laughs>
หมาที่มันคิดอะเล่นเข้าไปเล่นเข้าไป นะครับ
ชวนมาแล้วไม่อยากเข้ามาเองอันนี้ไม่รู้
พวกคน เฮ้ยพวกนี้มันพวกคนหญิงครับผมชวนมาแล้วแม่งก็ไม่เล่น นะ
เยอะโอ
เยอะ เวก้เวก
ย
กู
<laughs> หลบตัวเกม
ไม่ให้กูโชว์เลย นี่กูเองกูเองกูเองไม่โดนเลยไม่โดนเลยอะไรตบเกียนแตกตบเกียนแตกตายยัง ไม่ตายมึงทำไมมึงไม่ตาย
เนี่ยเป๊ะเลย
โอ้
ใช่เหรอ
สุดยอด โอเค
นะ
ใช่ก็ไป ไปห้องแรกก่อนเลย
ไปฝั่งนู้นก่อนเลย
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้
โอ้ยอีกแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรกัน
พูดถึงในโลกแห่งความเป็นจริงซอมบี้นี่มีสิทธิ์ที่จะมีสูงมากเลยใช่ไหมคุณดินเอ้ยคุณอาม
เยอะ
เพราะขนาดหนูทดลองยังคลั่งได้ ไอ้นี่ก็ยิงยังเลย
แล้วถ้าเราสมมติว่าถ้ามัน
โอเคโอเคทุกคนทุกคนเอายาไปตรวจแล้วเอายาไปตรวจ ยาที่ได้จากคนไข้
ผม
เอาลองนึกดูนะว่าถ้าไอ้หนูตัวนั้นอ่ะ มันไปกัดใครเข้าทำไงวะ
ชิผงอ่ะ
ผมว่าเขาคงไม่ปล่อยให้หลุดหรอก แต่ถ้าปล่อยให้หลุดก็ชิบหายครับ
อ่ะถ้ามันเกิดหลุดขึ้นมาได้อีกอะ
ยาไม่ได้ผลอ่ะหายาตัวใหม่หายาตัวใหม่ โอ้ยไปลองยาแป๊บนึง
ลองยาคุณดินครับรายการผมติดเลทนะเนี่ย
ลองยา ลองยา
ตอนนี้หน้าเขาเริ่มเป็นหนองแล้วครับ
ยา
หน้าก็เริ่มเป็นหนองแล้วครับ
ติดเชื้ออะไร
อ๋อ อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ ไอ้นี่ชอบ <laughs> เฮ้ยตะกี้เขากระดิกตีนด้วย ใครไม่เห็นเดี๋ยวผมจะสโลว์ภาพช้าให้ดูอีกทีกัน
เฮ้ย ยามันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยว มันไม่ใช่คลิป
มันไม่ใช่กิฟ ทำไมไม่ใช่น้ำมันไดเกียวล่ะก็ใช้กันออกจากบานแบะว่าใช่แล้วลูฟิสตาเอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
จะบ้าเหรอ
<laughs>
ไอ้ประตู
ต้น
ตู
ลิฟต์
ต้นนึกถึงต้นอีกอะ
ทำไมลิฟต์ไม่นานจังวะ ใครยิงข้างหลังเนี่ยโอ้ย
โอ้ต้น ต้นเลือดเป็นไรอ่ะ
มีใครเห็นเลือดผมบ้างไหมครับ
เฮ้ยผมเก็บเลือดไม่ได้เฮ้ยผมมีเลือดผมมีเลือด
นั่นน่ะนั่นน่ะเมดิแบ็กอะเก็บแล้ว
เออ คือเลือดคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย ปิมตีน
เฮ้ยผมมีเลือดตอนนี้ผมมีเลือด ผมได้เลือดที่ใช้ได้แล้ว
โอเคโอเคสุดยอดนะ
เนี่ยเปิดประตูลิฟต์แล้วรอแป๊บ
ผมมีแสลงผมมีแสลง
เอ้ยเดี๋ยวมันจะตัดไฟอะดิ
งั้นต้องกระจายป่ะกระจาย
ก็น่าจะประมาณนั้นนะ
มาเฝ้าวันนี้ดีกว่า
เออ
โอ้โหเยี่ยลงมาต่อหน้าต่อตากูเลย
เห็นมาเรามาอยู่นี่แหละเราคน เฮ้ยเออสถิกันไง
โอ้โห
คุณดินนะครับ
เอ้ยมันหยิบกระเป๋านอกได้
เหี้ย ยิงแม่งนี้เลย
เดี๋ยวรอผมก่อน
Take to him อะไรอย่างเงี้ย
Take to him คำถามเปิดตำนานคำถามติ๊งต้อง9 9บวก9 9ได้เท่าไหร่ครับ
โอ้โห
โอ้ขอ
ไม่ได้ทำนานแล้วผมว่าเราทำสักหน่อยดีไหม
เออ
โอเค
ตายเถอะพวกมึงอ้าวไม่มีเฮียเฮียยิง
เวฟ
เฮ้ยข้างบน
เลย
เวฟสงบยังเอ้ยเอ้ยอบต โกโก้
ผมอยากรู้จริงๆว่า คนสร้าง PayDay เนี่ย
เอ้ย
ไง
เฮ้ยไฟดับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่จ่ายค่าไฟ
<laughs> ลงมาไปจ่ายค่าไฟ
หลายเรื่องแล้วจริง
เกอร์อยู่ตรงไหนวะ
เนี่ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วคุณดีเปิดเลยอ่ะ
โอเค
อ้าว
ขอร้อยใช้ ถ่านไฟฉายตากบฮะ
ไอ้ที่ถามไปไหนกันกบมึงเล่นซะเก่าเลย <laughs> ที่ว่าต้องทุบทิ้งแล้วมันถึงจะได้นะ
เออ
โอ้โห นั่นก็แหละนั่นก็เยนั่นก็เวอร์ไปนะจริง
แช่ตู้เย็นน่ะ
เอ้ย ได้ยินเสียงวิทยุเขาว่ามี
เผื่อจะได้อีกหลอดนึง อ้าว แตก ไปพอเลือดกระจายเลย
โลภ
เช็คดูหิม
เอ้ยได้ยินเสียงคนไข้
โอ้โห ขี้แตกใช่ไหมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมเอาเลือดไปใส่อีก
โอ้โห ไฟดับเหรอ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงลิฟต์
วิ่งแจ้นเลย
เฮ้ยอามเลือดดีใช้ได้เร็ว
ฮะ
เมาเลือดอันนึงก่อน
เอา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไหนอะ
อันนี้ใช้ได้
ไหนวะ
ผมลองไปดูฝั่งนู้น
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยผิดห้องเวละ เลยยำเอ้ย
ไอ้ตายเนี่ยลิฟต์เมื่อไหร่ลิฟต์เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย โอ้โห
ขี้แตกแล้วไง
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอันนี้ใช้ไม่ได้กูเพ่นละ
โอ้
ชาเจอร์รอขี้แตกแล้วครับ
Charger มาแล้วเว้ย มาเร็ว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 ต้องการตัวยาสองตัวครับผม
โอเคผมมีหนึ่งตัวคุณอาร์มีอีกหนึ่งตัว
โอเคเอามาแล้ว
ครบแล้ว อย่าเลิกนะ
โอ้เยี่ยม โอเคไม่เลิกโอ้
เฮ้ยโอ้โห
อะไรวะโอ้โหกูเพิ่งเห็นกูเอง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 
ไอ้รอ เข้ามารอเข้ามารอเข้ามาอยู่ด้วย
กูเอง กูเองกูเองเกื้อกูเอง
เอามาอยู่ด้วย
อ้าว
เร็ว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 ใส่ให้
กูไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้มาโฆษณาโดปามีน
เร็วเร็วใส่ไปเร็วครับ
โอ้เฮ้ย
เลิกกระโดดดิกระโดด
มันแชทเฉยเลยเหี้ยขยับร่างกายไม่ได้เอ้า
เยสซี่เลย
ต้องการตัวยาอีกหนึ่งตัวครับผม
คุณอาม
เอา ก็ใส่ไปแล้ว
อย่าบอกนะว่าโอ้โห
ทำใหม่เลย
อีกแล้วเหรอ
เรา
ที่บอกว่ามันมีอีกอันนึงที่ยังใช้ได้แต่ผมไม่ได้ไปเก็บอ่ะ
ว่าแล้วว่าไปดีกว่า
โอเคเก็บละมา
เอา
เฮ้ยโอ้โหเจ็บเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โห เออเดี๋ยวสิกัน เอาเร็วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กูมุดเข้ามา มุดมุดมุด <laughs> มุด
เก่งมีมารยาทเอ้ยเดี๋ยวทะลวงกัน
โอเคเราจะไม่ลืมนาย AI
โอ้
โอ้ยลืมเหอะ
โอเคระวัง มาแล้ว
ไอเด็กโต
ว้าว <laughs> ต้องงี้ มันจะพูดทำไมวูวูวูเนี่ย
เออ
โอเค
โอเคเราจะไม่ลืม
ลงล่างหรือลงบน
จะขึ้นหรือจะลงวะ
เราจะไม่ลืมนาย AI
อย่าลงนะถ้าเกิดลงล่างนี่คือเจ็บนะ
เอ
เฮ้ยผมไม่น่าเจ็บหรอกผมอยู่บนนี้
อขึ้น
ภาวนาขอให้มันขึ้นนะ
ขึ้นที่เธออุ้ย
ถ้าลงนี่คือเราต้องเสียเลือดแบบเยอะมาก
เรามาแช่งลีกกัน อือ
ขึ้น
อือ อือ
ขึ้นขึ้น
อือ
เออ
เออ
เกิน
เออ
พอ อะไรเนี่ย
เย่เย่เย่
เกินนะ อย่าดับอย่าดับ
เย่
ชิบหาย
เย
หาย่
เออ
โอ้
ลิฟต์ตกฮะลิฟต์ตกลิฟต์ตกลิฟต์ตก ก่อไว้ก่อไว้แน่นๆนะ
ตกเหรอ
ตกตกตก
ไม่ตก
เออไม่ตกไม่ตกไม่ตก เอ้ยเดี๋ยวนะไม่ตก <laughs> โอ้ยหาที่สูงไว้หาที่สูงไว้
เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยกระโดดรถแรงเสียดทานกระโดดรถแรงเสียดทาน
ไม่มีที่สำหรับมึงแล้วพีดีตรงนั้นอะ
โอ้ ดีนะกูไม่เป็นไร
กูไม่เป็นไร
ใครมีแฉลงแฉลง
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองดีนะกูเอามาด้วย
เออตรงนี้อาจจะเจ็บนิดนึงนะ
โอเค อ้าวอะไรวะเนี่ยอ๋อ
เจ็บนิดนึง
เบิ้ล
ไอ้แขก
เอ้ยโอ้ไม่ธรรมดา
มันสูงงี้วะ
อย่าบอกให้เราปีนอ่ะ
เออไม่ใช่ครับผมเออเราต้องออกทางนี้
งัด
งัด
คนละข้างเลย
ผมงัดอยู่
เดี๋ยวตำรวจจะมาผมมีเวลาไม่กี่นาที
เราต้องหนีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผม นั่นแหละวิ่งไปเลย
เฮ้ย
เออศพดิ้น
กระโดดข้ามรั้ว
ศพดิ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เยี่ยม
มัน เหมือนแทงจากกำเนิดมานะเมื่อกี้
มันมีดินดินด้วยเลย
ศพมีดินเนี่ยนะ
มีดิ้นเลย แทงแน่ๆเลยวะเมื่อกี้เอา
Come and get me. Come and come and. Just come and get me. Come and come and. Just come and get me.